जी ने जड़ा परी भाभी को थप्पड़।
ปะโล ในโลกแห่งภาพยนตร์อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ โดยคุณไม่สามารถรู้ได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกของภาพยนตร์ มันจะสามารถเกิดขึ้นได้บนโลกของความเป็นจริงหรือเปล่านะ โดยเฉพาะหนังอินเดีย ใช่ไหมล่ะ เรียกได้ว่าในฝั่งของภาพยนตร์เนี่ย มันก็จะมีตรรกะเพี้ยนๆเกิดขึ้นมากมาย แล้ววันนี้ เอส พี วาย จะมาเฉลยว่าสิ่งที่เกิดในโลกของภาพยนตร์กับโลกความเป็นจริง มันจะเกิดขึ้นได้หรอ งั้นวันนี้ เอส พี วาย จะพาไปเซาะแซะแกะเผือกเกี่ยวกับ เก้า สิ่งที่ภาพยนตร์โกหกคุณ คุณอาจจะโดนหลอกมาแล้วก็ได้ งั้นไปดูกันเลยดีกว่าว่าภาพยนตร์จะแหกกฎฟิสิกส์ไปแค่ไหน ไปดูกันเลย เก้า การกระโดดทะลุกระจก หนึ่งในฉากแอคชั่นที่เราพบบ่อยสุดๆ นั่นก็คือการกระโดดทะลุกระจก ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นฉากในห้างสรรพสินค้าที่มีกระจกขนาดใหญ่ แน่นอนว่าผู้คนที่กระโดดผ่านทะลุกระจกเนี่ย เขาจะไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆแม้แต่น้อย และกระจกเนี่ยมันก็แตกเป็นเสี่ยงๆ แต่ทว่าในโลกของความเป็นจริงแล้วเนี่ย คุณรู้หรือเปล่าล่ะว่ากระจกหน้าต่างเนี่ยมันจะไม่แตกละเอียดเหมือนในโลกของภาพยนตร์ และนอกจากนี้กระจกที่แตกเนี่ยมันก็แหลมคม และมันสามารถเฉือนเนื้อผ้าและผิวหนังของคุณทะลุผิวหนังของคุณออกมาได้เลยนะ เรียกได้ว่าแรงเสียดทานของกระจกเนี่ยมันจะแหลมคมและแทงคุณไปสุดๆ ซึ่งมันสามารถสร้างบาดแผลฉกรรจ์ที่คุณต้องร้องโอดโอยไปหลายเดือนเลยทีเดียว ซึ่งเรียกได้ว่าการกระโดดทะลุกระจกมันไม่ได้เท่เหมือนในหนังอย่างแน่นอน แปด กัมมันตรังสีทำให้คุณเรืองแสง หรอ แน่นอนว่าในภาพยนตร์แนวไซไฟเอง มักจะหลอกผู้คนให้เชื่อว่ากัมมันตรังสีเนี่ยมันเหมือนโรคติดต่อที่สามารถติดต่อกันง่ายๆมากๆ ใครก็ตามที่ไปผสมมันจะต้องเรืองแสงในที่มืด แต่ในโลกของความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอกนะ ซึ่งธาตุกัมมันตรังสีส่วนใหญ่เนี่ยไม่สามารถติดต่อกันได้ง่ายขนาดนั้น โดยธาตุกัมมันตรังสีคือธาตุพลังงานสูงกลุ่มหนึ่งที่สามารถแผ่รังสีแล้วกลายเป็นอะตอมธาตุใหม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น รังสี X รังสียูเนียม โพโลเนียม และเรเดียม นั่นเอง
I want to tell you about radium. A.
เจ็ด เสียงสามารถได้ยินจากอวกาศ จริงๆนั่นเหรอ ผู้กำกับหนังส่วนใหญ่ที่ทำหนังเกี่ยวกับอวกาศเนี่ยมักจะเพิ่มเสียงในฉากอวกาศที่จะมีฉากต่อสู้กันยิงกันไล่ล่ากันในกาแล็กซี่ซึ่งคุณจะสามารถได้ยินเสียงอาวุธเสียงเลเซอร์เสียงเครื่องยนต์และแน่นอนว่ามันสร้างขึ้นเพื่อความตื่นเต้นและอรรถรสของภาพยนตร์ให้ดูสมจริงมากยิ่งขึ้นแต่หารู้ไหมว่าเสียงเหล่านั้นเมื่อเราไปอยู่ในอวกาศจริงๆมันจะไม่มีเสียงเหล่านั้นแม้แต่นิดเดียว โดยในความเป็นจริงนั้นก็คือไม่มีใครสามารถได้ยินเสียงอะไรภายในอวกาศได้เลย เนื่องจากเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนในอากาศ และไม่มีอากาศในอวกาศจะมีเสียงได้อย่างไรถูกไหม ซึ่งจากภาพยนตร์เรื่อง Alien ก็ได้เขียนเอาไว้ว่า In space nobody can hear you scream ในอวกาศนั้นไม่มีใครได้ยินเสียงกรีดร้องของคุณหรอกนะจ๊ะจะบอกให้ หก ฉากการเดินหล่อๆเท่ๆหันหลังให้กับระเบิด โดยฉากระเบิดสุดเท่ในภาพยนตร์ที่พระเอกมักจะเดินหันหลังให้กับระเบิดไม่ว่าจะเป็นระเบิดของรถยนต์หรือตึกแน่นอนว่าพวกเขาจะไม่หันหลังกลับไปมองระเบิด เพราะว่าจะเดินแบบ slow motion ช้าๆแบบพระเอกเป็นฮะนะ แต่คุณรู้หรือเปล่าล่ะว่าในโลกของความเป็นจริงแล้วเนี่ยคลื่นแทรกหรือ shock wave จะสามารถฆ่าพระเอกตายอย่างฉับพลันได้ในทันที เพราะว่าพลังงานที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากระเบิดสามารถสร้างคลื่นแรงระเบิดเหนือเสียงที่แรงพอที่จะถล่มคอนกรีตให้พังได้ แน่นอนว่าถ้ามนุษย์เราไปยืนเท่ๆแบบนั้นคือเดสมอลเล่ตั้งแต่ก้าวเท้าแรกแล้วนะครับลูกพี่ ห้า กระสุนพุ่งลงน้ำด้วยความเร็วเท่าเดิม เพื่อนๆหลายๆคนที่ดูหนังแอคชั่นส่วนใหญ่ก็จะมีฉากคนร้ายมักจะยิงกระสุนใส่พระเอกที่กำลังหนีลงไปในน้ำไม่ว่าจะเป็นสระน้ำหรือแม่น้ำหรือแม้กระทั่งมหาสมุทรทะเลกระสุนก็จะพุ่งด้วยความเร็วเท่าเดิมไม่มีแรงต้านใดๆซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะสิ เพราะว่ากระสุนไม่สามารถพุ่งลงไปในใต้น้ำไกลกว่า หนึ่งถึงสาม ฟุตเนื่องจากแรงต้านของของเหลวต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุถึงแม้ว่ากระสุนจะพุ่งผ่านอากาศด้วยความเร็วแค่ไหนแต่ทันทีที่มากระทบผิวน้ำความเร็วของมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปโดยทันที สี่ รถระเบิดง่ายเหลือเกินในหนังนะนะ ดูเหมือนว่าในโลกของภาพยนตร์ความเสียหายที่เกิดกับรถเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นรถชนก็ตูมตาม รถตกจากหน้าผาก็ตูมตามไปซะแล้ว หรือแม้กระทั่งฉากที่เราเห็นบ่อยๆในช่องหลายสีนะนะ ที่ตำรวจจะยิงปืนเข้าที่ถังน้ำมันแล้วเกิดรูเล็กๆแล้วมันระเบิดไปเลย ซึ่งในความเป็นจริงแล้วตามปกติรถยนต์จะเกิดไฟไหม้จากการชนหรืออุบัติเหตุถือว่าเกิดขึ้นน้อยมากๆเนื่องจากน้ำมันจะติดไฟได้จำเป็นต้องมาอยู่ในสถานะของก๊าซก่อนดังนั้นน้ำมันที่อยู่ในถังจะต้องกลายเป็นไอแล้วผสมกับออกซิเจนหรืออากาศและต้องมีความร้อนหรือประกายไฟรถถึงมีโอกาสที่จะติดไฟได้ สรุปเอาง่ายๆนั่นก็คือ รถมันไม่ได้ระเบิดง่ายขนาดนั้นเพราะอันดับแรกน้ำมันต้องรั่ว สอง ต้องมีประกายไฟก่อนฮันนะ สาม แสงเลเซอร์สามารถมองเห็นได้ทุกแห่งหน หากคุณคุณคุณและคุณชื่นชอบในการดูหนังแนวไซไฟอวกาศสงครามจะเห็นได้ว่าการต่อสู้ยิงเลเซอร์เนี่ยเราจะเห็นแสงของเลเซอร์ถูกไหม แต่คุณรู้หรือเปล่าล่ะในความเป็นจริงแล้วแสงเลเซอร์ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในอวกาศ โดยในความเป็นจริงแล้วเลเซอร์จะไม่มีทางที่จะเรืองแสงได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอวกาศที่ไม่มีอนุภาคในอากาศพอที่จะสะท้อนแสงให้มันเป็นเส้นๆได้นั่นนะ สอง ในหนังน่ะเสียงและแสงจะเดินทางเท่ากัน แน่นอนว่าทุกครั้งที่เราเห็นฟ้าผ่าในภาพยนตร์เรามักจะได้ยินเสียงและแสงของสายฟ้าที่เกิดขึ้นพร้อมกันทุกครั้ง แต่ในทุกวันนี้เด็กประถมก็น่าจะรู้แล้วนะว่าแสงเดินทางเร็วกว่าเสียงโดยคุณคุณคุณก็น่าจะรู้แล้วนะว่าเวลาที่เราเห็นฟ้าผ่าคุณจะเห็นแสงมาก่อนเสียงเนื่องจากว่าความเร็วของแสงจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เมตรต่อวินาที ส่วนความเร็วของเสียงจะอยู่เพียงแค่ สามร้อย เมตรต่อวินาทีเท่านั้น แต่ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิความหนาแน่นของอากาศและปัจจัยอื่นๆนะนะ หนึ่ง รถยนต์บินได้ แหม่ถึงแม้ว่าพี่ตูนอยากจะเห็นคนไทยบินได้ แต่พี่ตูนต้องไปอินเดียนะ เพราะอินเดียเขารถยนต์บินได้แล้วนะ ดูเหมือนว่าผู้กำกับหลายๆคนจะชื่นชอบในการสร้างหนังที่รถยนต์สามารถบินได้ ราวกับโลกนี้ไม่มีแรงโน้มถ่วงใดๆ เรียกได้ว่าแหกทุกกฎฟิสิกส์ที่เคยมีมา ไม่ว่าจะเป็นฉากที่รถบัสพุ่งข้ามสะพานแล้วก็ลอยไปเฉย หรือฉากที่มีรถชนกันก็ลอยเหินข้ามฟากฟ้าไปอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเรียกได้ว่าฉากเหล่านั้นทำให้คนดูตื่นเต้นสุดๆ เรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆ แต่คุณรู้หรือเปล่าล่ะว่าในโลกของความเป็นจริงแล้ว วัตถุอย่างรถยนต์หรือรถบัสไม่มีทางที่จะกระโดดขึ้นลอยไปไกลขนาดนั้นได้ ตามหลักของกฎฟิสิกส์แล้วที่ว่าด้วยเรื่องของการเคลื่อนที่ของวัตถุ ไม่ว่าวัตถุจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแค่ไหน แต่ถ้าพุ่งไปตามแนวนอน มันก็จะตกพื้นเสมอ มันไม่มีทางบินได้นะนะ เรียกได้ว่าฉากดังกล่าวเนี่ยเซอร์ไอแซคนิวตันต้องขุดหลุมตัวเองขึ้นมารีวิวสูตรตัวเองใหม่ว่านี่มันไม่ใช่สูตรของไอนะแจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับสิ่งที่ภาพยนตร์โกหกคุณ และแน่นอนว่าคลิปนี้สาระความรู้เต็มๆ และก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับรู้สาระดีๆด้วยล่ะ กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งให้ เอส พี ด้วยนะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ